Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
โลกแคบลงอย่างรวดเร็ว เพียง 50 ปีหลังการให้บริการเครื่องบินเจ็ตครั้งแรก เครื่องบินมากถึง 25 ล้านลำจะ take off ทุกปี บรรทุกผู้คน 1,800 ล้านคน แต่ท้องฟ้าที่แออัดจะรับได้หรือไม่ Exploration ในตอนนี้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมการแข่งขันของผู้ผลิตเครื่องบินขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และจะไปชมซูเปอร์จัมโบ้สนามเด็กเล่นบินได้ตัวใหม่ของ Airbus และแผนของ Boeing ที่จะพาเราบินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้เร็วกว่าเดิม ความสำเร็จทางเทคโนโลยีในอดีตสร้างแรงบันดาลใจให้นักบินรุ่นใหม่ได้อย่างไร
I've sometimes described it as the European equivalent of the Americans putting a man on the moon.
และการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของการบินกลับได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมมากกว่าเทคโนโลยี
Remember?
เที่ยวบิน 100 ล้านเที่ยวเกิดขึ้นทุกปี นักวิเคราะห์คาดว่าจำนวนนี้จะเพิ่ม 2 เท่าทุกๆ 15 ปี และเพิ่มเป็น 3 เท่าทุก 23 ปี ดังนั้นในปี 2030 จะมีเที่ยวบิน 600 ล้านเที่ยว แต่สนามบินกลับขยายจนเต็มที่แล้ว เห็นได้ชัดว่าจะต้องมีมาตรการบางอย่าง แต่ผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ชั้นนำ2รายของโลกต่างส่ายหน้า และเห็นแย้งกันว่าควรรักษาท้องฟ้าที่แออัดนี้อย่างไร Airbus ของยุโรปเชื่อว่าวิธีการรับมือคนที่อยากบินมากขึ้นก็คือการสร้างเครื่องบินให้ใหญ่กว่าเดิม นี่คือ A380 Super Jumbo สวนสนุกยักษ์บนเครื่องบินที่มีทั้งเลาจ์ บาร์ ห้องออกกำลังกาย และคาสิโน Airbus มองว่าในอนาคต คนจะมีจำนวนมากขึ้น แต่ใช้เครื่องบินน้อยลง
It is an impressive.
ริชาร์ดบอกว่ามันเป็นเครื่องบินที่น่าทึ่ง
It's big.
เป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ หรูหราด้วยขนาด และเมื่อยามบินแล้ว มันจะอยู่ในจินตนาการของคนทั่วโลก
Worldwide.
โบอิ้งของอเมริกากลับมองอนาคตแตกต่างออกไป โดยเชื่อว่าขนาดใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่า ใบสั่งจองของเครื่องบิน 787 ใหม่ที่คาดว่าจะออกบินในปี 2008 เริ่มหลั่งไหลเข้ามา แทนที่จะสร้างความสนุกไม่รู้จบให้กับผู้โดยสาร แต่ 787 มุ่งหวังจะส่งพวกเขาไปให้ถึงจุดหมายก่อนที่จะเบื่อ โบอิ้งอยากบินไปยังที่หลากหลายมากขึ้นเพื่อกระจายความแออัดไปไกลจากเมืองใหญ่
People
ไม้บอกว่าคนขึ้นเครื่องบินเพราะอยากไปถึงที่ไหนสักแห่งหนึ่งให้เร็ว มีน้อยคนที่อยากจะบินเพื่อประสบการณ์
for the experience.
หัวใจของการถกเถียงคือความไร้ประสิทธิภาพในการที่สายการบินใช้สนามบินใหญ่เล็กในการวางแผนการบิน อุตสาหกรรมการบินเรียกระบบนี้ว่า Hubs and Spoke แทนที่จะพาคนบินจากทั่วอเมริกามาถึงเช่นซานฟรานซิสโกด้วยเที่ยวบินหลายๆเที่ยว แต่สายการบินควรจะรวบรวมคนที่สนามบินใหญ่ๆ เช่น ลอนดอน สิงคโปร์ นิวยอร์ก หรือเดนเวอร์ จากนั้นผู้โดยสารจะถูกนำมารวมบนเครื่องลำเดียวกัน และบินเป็นหมู่ใหญ่ไปยังฮับอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาอาจต้องเปลี่ยนเครื่องบินอีกครั้ง เพื่อบินไปยังปลายทาง ถึงแม้จะใช้เวลานานกว่า แต่ได้ประสิทธิภาพและราคาถูกกว่ามาก A380 ถูกพัฒนาให้นำคนจำนวนมากขึ้นบินระหว่างฮับได้พร้อมกัน ริชาร์ดบอกว่ามีความสนใจอย่างมากในการที่มีเครื่องบินบรรทุกผู้คนได้มากที่สุด เพื่อให้ระบบทั้งหมด เครือข่ายทั้งหมดมีประสิทธิภาพ และเขาก็เป็นผู้นำตลาดรายใหญ่รายหนึ่งในตลาดเครื่องบินพลเรือน ในทางกลับกันโบอิงเสนอว่าเทคโนโลยีที่มีตอนนี้ดีพอที่จะสร้างเครื่องบินที่นำพาคนจากสโป๊กแห่งหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่งได้ด้วยเที่ยวบินตรงหลีกเลี่ยงฮับที่ไม่เป็นที่นิยมได้
There's enough people
ไมค์บอกว่าถ้าที่สโป๊กหนึ่งมีคนมากพอซึ่งจะบินเป็นประจำไปสู่เมืองอื่นๆ คุณก็สามารถพาพวกเขาบินตรงได้ และนั่นคือสิ่งที่ผู้โดยสารอยากทำ
wants to do.
โบอิงและ Airbus มีความเห็นต่างกันในประเด็นเรื่อง Hubs and Spoke แต่ผู้ผลิตทั้งสองรายก็พยายามสร้างเทคโนโลยีที่จะตอบสนองความต้องการสำคัญ 3 ประการที่ผู้โดยสารในศตวรรษที่ 21 ปรารถนา 1 คือนั่งบนเครื่องบินด้วยความสบายมากขึ้น 2 คือจ่ายน้อยลง และ 3 ไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่ Airbus และ Boeing เรียนรู้จากอดีตเพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้สร้างเครื่องบินแห่งอนาคต
The first commercial jet service across the Atlantic is established, and BOAC are flying it.
ในปี 1952 ยุคเจ็ตก่อตัวขึ้นบนโลกโดยเที่ยวบินแรกของเดอะฮาวิแลนด์ซึ่งก็คือโคเมตเครื่องบินเจ็ตพาณิชย์ลำแรกของโลก มันเป็นเครื่องบินลำจิ๋วที่บรรทุกคนได้ 36 คน แต่บินได้เร็วและสูงกว่าเครื่องบินเครื่องยนต์แบบพิสตันแบบเก่าถึง 2 เท่า
Why do you especially want to fly on the Comet?
ผู้โดยสารในสมัยนั้นบอกว่าเหตุผลที่เธอเลือกบินกับโคเมตก็คือเธอไม่ค่อยชอบอยู่บนฟ้า การได้อยู่บนฟ้าน้อยกว่าที่เคยบินอยู่เดิมครึ่งหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ดีมาก โคเมตได้เปิดโลกจากลอนดอนถึงนิวยอร์กภายใน 12 ชั่วโมงเท่านั้น คุณจะไปถึงโยฮันเนสเบิร์กได้ภายในเวลาไม่ถึงวัน และจะต้องหยุดที่อียิปต์ ซูดาน อูกันดา และซิมบับเวระหว่างทาง หลังจากวันครึ่งบนเครื่องบินจากลอนดอนคุณก็จะถึงโตเกียว เครื่องบินเจ็ตเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดก้าวหนึ่งในเทคโนโลยีเครื่องบินนับตั้งแต่เที่ยวบินแรกของพี่น้องตระกูลไรท์มันทำงานโดยการดูดอากาศจากด้านหน้านำเข้ามาอัดผสมกับเชื้อเพลิงแล้วดันออกด้านหลังด้วยความเร็วสูงขึ้น เมื่อแก๊สพ่นออกมาด้านหลังเครื่องบินจะเร่งไปด้านหน้า เพราะเครื่องบินเจ็ตใหม่ไม่ต้องใช้ลูกสูบเสียงดังอีกต่อไปการบินจึงราบเรียบและเงียบมากขึ้นเป็นครั้งแรกที่การบินกลายเป็นประสบการณ์อันหรูหรา
The technology
รอนเดวี่บอกว่าเทคโนโลยีของโคเมตนั้นเป็นหนึ่งในก้าวที่สำคัญที่สุดทางประวัติศาสตร์การขนส่งทางอากาศ การเดินทางบนโคเมตนั้นราบรื่นและเงียบสงบ รวมทั้งยังดีกว่าเดิมด้วยโคเมตเป็นผู้บุกเบิกแต่เช่นเดียวกับผู้บุกเบิกทั้งหลายมันบินไปสู่อนาคตที่ยังไม่มีใครรู้และฟองสบู่ของโคเมตกำลังจะแตก
By going up to that height,
รอนบอกว่าการบินขึ้นไปสูงขนาดนั้นทำให้ตัวเครื่องโค้งงอ
and ultimately
และสุดท้ายก็มี
something broke
บางอย่างหัก
and the airplane
ดังนั้นเครื่องบินจึงระเบิด
exploded.
ในเดือนมีนาคมปี 1953 โคเมตลำหนึ่งตกตอน take off ฆ่าชีวิตทุกคนบนเครื่อง 2 เดือนต่อมาอีกลำตกที่กาลกาตาและในเดือนมกราคมโคเมตลำหนึ่งดิ่งลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีผู้เสียชีวิต 88 คน โคเมตถูกสั่งห้ามบินช่างเทคนิคที่งุนงงค้นหาจุดอ่อนอย่างเร่งด่วน ปัญหากลายเป็นหน้าต่างของเครื่องโคเมตถูกสร้างมาพร้อมหน้าต่างทรงสี่เหลี่ยมเพื่อให้ทันสมัยและสวยงามแต่นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้คำนวณแรงเครียดส่วนเพิ่มจากการบินที่ความสูงแบบที่วิทยาศาสตร์คาดไม่ถึงเช่นนี้มุมของหน้าต่างจึงฉีกและทำให้เครื่องบินแยกออกจากกัน
If you take
รอนบอกว่าถ้านำไม้แขวนเสื้อมาลองงอไปด้านหลังและด้านหน้าประมาณ1 นาทีมันจะหัก ปัญหานั้นแก้ได้อย่างง่ายดาย ใช้หน้าต่างทรงกลมแทนทรงสี่เหลี่ยมแต่ชื่อเสียงกลับฟื้นได้ไม่ง่ายมันถูกห้ามบินอย่างเด็ดขาดโบอิ้งจึงส่งเครื่องบินลำใหม่คือ 707 ออกมาทันทีมันเป็นเครื่องบินที่ล้ำสมัยและปลอดภัยกว่า ยุคเครื่องบิน
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
ดารานักแสดงนางแบบและมหาเศรษฐีต่างใช้ความมั่งคั่งเปลี่ยนโลกให้เป็นสนามเด็กเล่นส่วนตัวพวกเขาจึงถูกเรียกว่าเจ็ตเซ็ต โคเมตสอนสายการบินต่างๆว่าการบินไม่จำเป็นต้องนั่งไม่สบาย มันสามารถเป็นการบินที่หรูหรา มีระดับและสนุกได้ด้วย เครื่องบินรุ่นใหม่ของ Airbus และ Boeing ต่างรับบทเรียนนี้มาใช้ และพร้อมจะนำพาความหรูหราไปสู่ระดับใหม่
One of the problems
ไมค์บอกว่าปัญหาหนึ่งก็คือสายการบินก้าวสู่ประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไม่ลดละ
One of the
แต่สิ่งที่เสียไปก็คือการเดินทางและประสบการณ์
experience, this airplane will have larger windows,
เครื่องบิน จะมีหน้าต่างใหญ่ขึ้น
work on
มีการตกแต่งภายในมากมาย
interior. It's going to be
มันจะเงียบสนิท
extremely quiet. The net result of all this for passengers
และ ผลทั้งหมดนี้ก็มีต่อผู้โดยสารซึ่งก็คือ
will be much more
คุณจะบินด้วยเครื่อง 787 ได้สบายมากกว่าเครื่องบินในทุกวันนี้มาก ในทางกลับกันบรรยากาศบน Airbus A380 กลับแคบน้อยกว่า เพราะมีพื้นที่ใช้งานจริงมากขึ้น พื้นที่มากขึ้นอีก 49% ทำให้เครื่องบินสร้างความหรูหราได้มากขึ้น ทั้ง A380 และ Boeing 787 ต่างสามารถปฏิวัติประสบการณ์การบินได้ ภายใน 5 ปี แทนที่จะไปกังวลเรื่องเกิดลิ่มเลือดอุดตันหรือปวดหลัง คุณสามารถค้นพบวันแสนสุขแบบเก่าๆบนโคเมตได้ ซึ่งคุณจะสนุกกับการอยู่บนฟ้า ในยุค 1970 ความหรูหราและอลังการของยุคเจ็ตช่วงต้น เริ่มจะหายไปจากการเดินทางทางอากาศ เครื่องบินอัดแน่นมากขึ้นด้วยผู้โดยสาร เมื่อสายการบินตระหนักว่าแม้จะดีที่คุณได้เดินทางอย่างมีระดับ แต่พวกเขาไม่สามารถทำกำไรได้ และสุดท้ายสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการก็คือเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ด้วยเงินที่น้อยที่สุด หลักเศรษฐศาสตร์นั้นง่ายมาก ยิ่งมีคนบินพร้อมกันมาก ผู้โดยสารก็ยิ่งจ่ายน้อยลง ยิ่งคุณทำให้คนจ่ายน้อยลงเพื่อไปยังจุดหมาย พวกเขาก็จะยิ่งนำไปใช้กับการใช้จ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกอื่นๆมากขึ้น รอนบอกว่าภรรยาของเขาไม่เคยอดใจไหวกับของราคาถูก เธอช้อปปิ้งเก่งมาก และก็เช่นเดียวกับการเดินทางทางอากาศ ผู้คนจะเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายการเดินทางในระหว่างข้อเสนอดีๆ และก็เลือกเที่ยวบินที่ถูกที่สุด นั่นคือความคิดพื้นฐานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับ Boeing ด้วยการสร้างเครื่อง 747 เครื่อง 747 เป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่เหมือนตึกมากกว่าเครื่องบิน แผ่นหางนั้นสูงถึง 6 ชั้น วงปีกกว้าง 60 เมตร ยาวกว่าความยาวทั้งเครื่องบินพี่น้องตระกูลไรท์ซะอีก มันต้องการตึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อใช้เก็บในระหว่างการก่อสร้าง
For the last
รอนบอกว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมา การเดินทางระหว่างประเทศถูกครองด้วย Boeing 747
By the Boeing 7.
1, 2, 3.
ในปี 1973 เครื่อง 747 พาโลกหมุนไป 20 ปีก่อนมีแต่เจ็ตเซ็ตและนักธุรกิจกลุ่มเดียวเท่านั้นที่เดินทางด้วยเครื่องบิน แต่ตอนนี้คนธรรมดาก็สามารถไปพักร้อนต่างประเทศได้เป็นครั้งแรก หมู่บ้านสากลได้ก่อกำเนิดขึ้น อุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ผลักดันโดย Boeing 747 กลายเป็นธุรกิจใหญ่ยักษ์
When a Braniff International hostess meets you on the airplane, she'll be dressed like this.
ในการต่อสู้เพื่อช่วงชิงส่วนหนึ่งของตลาดราคาล้านล้านเหรียญนี้ ภาพลักษณ์คือทุกสิ่งทุกอย่าง โลกได้รู้จักความสดใสของพนักงานบริการบนเครื่องบินครั้งแรกในปี 1930 เมื่อ แอสเลน เชิร์ส เข้าไปเสนอ United Airlines ว่าพวกเขาควรส่งพยาบาลขึ้นเครื่องด้วย เพื่อลดความกลัวการบินของประชาชน สายการบินคิดว่ามันเกือบจะเป็นแนวคิดที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าถ้าพยาบาลจะสวยและใส่กระโปรงสั้น ถึงกลางยุค 1970 พนักงานบริการบนเครื่องบินก็ถูกจ้างเพื่อดึงคนขึ้นเครื่อง ขายความหรูหราแบบเจ็ตเซ็ตในราคาถูกต่อมวลชนใหม่ต่อการเหินฟ้า
Remember?
แต่ค่านิยมของสังคมเปลี่ยนไป วันนี้พวกเธอถูกเรียกว่า cabin crew ไม่ใช่พนักงานบริการ และไม่จำเป็นต้องเต้นกลางเวหา หรือเติมเต็มจินตนาการของผู้ชายอีกต่อไป แต่ Boeing 747 ก็รอดมาได้ 30 ปีต่อมา ผู้คน 2,200 ล้านคนหรือประชากร 40% ของโลก เคยบินบนเครื่อง 747 มาแล้ว แต่ด้วย Airbus A380 ยักษ์ใหญ่ที่ไร้ผู้ท้าชิงบนฟ้ากลับมีคู่แข่งรายใหม่ มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น ทำลายสถิติบรรทุกคน 555 คนบนเครื่อง 2 ชั้นขนาดมหึมา มันจะคุ้มค่ากว่าที่บิน ลดความแออัดที่สนามบินใหญ่ และที่สำคัญกว่านั้น ลดต้นทุนของตั๋ว ริชาร์ดบอกว่าการเปิดตัว 747 เป็นก้าวหนึ่งในทิศทางที่จะทำให้คนส่วนใหญ่เข้าถึงการขนส่งทางอากาศ แต่ A380 ได้สร้างก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งในทิศทางเดียวกัน ด้วยแนวโน้มว่าจำนวนของคนที่บินจะเพิ่มขึ้น 2 เท่าภายในเวลาแค่ 20 ปี ความกังวลใหญ่ก็คือแม้กระทั่ง A380 ก็อาจจะเล็กเกินกว่าจะรองรับความต้องการได้ แล้วทำไมต้องหยุดที่ 800 ที่นั่ง ทำไมไม่สร้างเครื่องบินถึง 8,000 ที่นั่ง ไมค์กล่าวว่ามีกฎสำคัญข้อหนึ่งของเครื่องบินที่เรียกว่ากฎ Square Cube เมื่อขนาดเพิ่มเท่าตัวน้ำหนักของคิ้วบนเครื่องบินจะเพิ่มขึ้น และถึงจุดหนึ่งคงจะหมดประสิทธิภาพที่จะต้องสร้างเครื่องบินใหม่ ขณะที่ Airbus เลือกน่าจะเป็นขอบเขตที่สูงที่สุดก่อนจะเริ่มเสียการทรงตัว ด้วยเหตุนี้ Boeing 787 จึงหวังที่จะลดต้นทุนด้วยวิธีที่แตกต่าง โดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ช่วยให้เครื่องบินลำเล็กกว่าบินได้ไกลกว่า เครื่อง 787 จะประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องบินในวันนี้ 20% เครื่อง 787 น่าจะมีต้นทุนการบินต่ำกว่า เพราะการบินตรงหมายถึงมันจะ take off และลงจอดน้อยลง ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทั้ง A380 และ Boeing 787 ต่างอ้างว่าเป็นเครื่องบินที่ลดต้นทุนสำหรับการบินในอนาคตได้ แต่กว่าที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะประสบความสำเร็จเท่ากับ Boeing 747 คงจะต้องรอดูไปอีกนาน แต่มีทิศทางหนึ่งที่อุตสาหกรรมการบินดูจะไม่ก้าวไปไหนนั่นคือความเร็ว ทำไมเครื่องบินเจ็ตไลเนอร์ถึงไม่บินเร็วเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อน ไมค์บอกว่าคองคอร์ดคือความล้ำเลิศด้านเทคโนโลยี มันเป็นเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมจากมุมมองของคนสร้างเครื่องบิน รอนบอกว่าเทคโนโลยีของคองคอร์ดนั้นน่าทึ่งมาก บางทีเขาเรียกมันว่าเป็นของยุโรปที่เทียบเท่ากับการที่อเมริกันส่งคนไปเดินบนดวงจันทร์เลยทีเดียว จากปี 1976 คองคอร์ดนำเอามหาเศรษฐีชั้นสูงของโลกบินข้ามแอตแลนติกด้วยความเร็วเท่ากับ 2 เท่าความเร็วเสียง มันบินที่ 60,000 ฟุต บินสูงกว่าเครื่องโบอิ้ง 747 ถึง 2 เท่า รอนบอกว่าแม้กระทั่งวิศวกรมากประสบการณ์ก็ยังชื่นชมความก้าวหน้าและงานที่ต้องทำเพื่อสร้างเครื่องบินที่ทำได้ถึงขนาดนั้น
Aeroplane to be able to do the job it did.
คองคอร์ดแน่ใจว่ามันล้ำสมัยไปมาก เป็นอนาคตของการบิน แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น
We all
ริชาร์ดบอกว่าเรารู้ว่าคองคอร์ดคือความล้ำเลิศทางเทคโนโลยีแห่งยุค แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จในตลาด
In the marketplace.
One of the
รอนบอกว่าปัญหาหนึ่งก็คือคองคอร์ดสร้างเสียงโซนิกบูม
boom.
Everybody
ทุกคนที่อยู่ใต้คองคอร์ดยามที่มันบินผ่านจะโดนเสียงนี้
economically,
และก็มีเรื่องราวอีกหลายอย่าง เช่น เกี่ยวกับไก่ที่ไม่ยอมวางไข่
there's all sorts of stories.
รวมไปถึงวัวที่ไม่มีนม แต่ปัญหาใหญ่ก็คือบางครั้งมันทำให้กระจกถึงกับแตก ดังนั้นมันจึงถูกห้ามบิน และเมื่อคุณห้ามคองคอร์ดบินเหนือแผ่นดิน ดังนั้นตลาดโลกจึงลดลงไปถึง 90% โดยฉับพลัน
90%.
คองคอร์ดต้องจำกัดตัวเองให้เหลือเที่ยวบินแค่ระหว่างลอนดอนถึงนิวยอร์ก ซึ่งมันทำได้อย่างสง่างามมานานถึง 30 ปี แต่ในระยะยาวแม้กระทั่งสิ่งนี้ก็ยังไม่คุ้มค่า
But it really came down to operating.
ไมค์บอกว่ามันเป็นเรื่องของต้นทุนการทำงาน ถ้าคุณดูที่เครื่อง 777 หรือ 767 ซึ่งวันนี้บินข้ามแอตแลนติกเหนือ ต้นทุนในการบินต่อไมล์คือประมาณ 5-6 เซนต์ แต่ต้นทุนของคองคอร์ดนั้นมากกว่า 1 เหรียญ
For every
รอนกล่าวว่าทุกๆชั่วโมงที่คองคอร์ดบินให้บริการ มันจะใช้เวลาราว 12 ชั่วโมงบนพื้นดิน ในการรับการตรวจสอบและซ่อมบำรุง ไมค์บอกว่าทั้งหมดนั้นรวมกันเป็นเครื่องบินที่คุณรู้ว่าวิเศษในแง่ของความเร็ว แต่แพงอย่างเหลือเชื่อที่จะบิน
Unbelievably expensive to fly.
I would summarize
รอนสรุปว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ทางเทคโนโลยี แต่ในฐานะนักเศรษฐศาสตร์เก่าๆ เขามองว่ามันคือหายนะทางเศรษฐกิจ คองคอร์ดถูกเพิกถอนจากการให้บริการในปี 2003 ประสบชัยชนะทางเทคนิคแต่ล้มเหลวทางเศรษฐกิจ นับจากนั้นมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราเลือกทางที่จะนำพาเราจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งด้วยวิธีที่ช้ากว่า โซนิกบูมที่เกิดจากคองคอร์ดแยกไม่ได้จากจุดเด่นเพียงข้อเดียวของมันนั่นคือความเร็ว ในช่วงปลายยุค 1990 โบอิ้งเสนอเครื่องบินซับโซนิกที่บินด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงเล็กน้อย แต่ไม่มีใครรับข้อเสนอเพราะต้นทุน แล้วจะยังมีอนาคตสำหรับเที่ยวบินซูเปอร์โซนิกอีกหรือไม่
We are
ริชาร์ดบอกว่าความเห็นของคนในอุตสาหกรรมการบินก็คือไม่มีใครสนใจ Airbus ไม่ได้ประกาศ หรือเขาไม่ได้ประกาศ แต่คนบอกว่าจะไม่มองอะไรแบบนี้ไปอีก 15-20 ปี ส่วนไมค์เชื่อว่าเราจะสามารถบินแบบซูเปอร์โซนิกได้ โดยใช้เวลาบินเร็วขึ้น รอนทำนายว่าจะไม่มีเครื่องบินซูเปอร์โซนิกที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าสร้างไม่ได้ แต่เพราะว่ารับต้นทุนไม่ไหวนั่นเอง
Economically.
ทั้ง A380 และ Boeing 787 ไม่ได้บินแบบซูเปอร์โซนิก แต่พวกมันได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งจากคองคอร์ดนั่นก็คือ ทั้งคู่ต่างพยายามอย่างมากที่จะลดปัญหามลภาวะทางเสียง
The aircraft
ริชาร์ดกล่าวว่าเครื่องบินแม้จะใหญ่ขึ้น 3 เท่าของ 747 ในแง่ของที่นั่ง แต่จะสร้างเสียงดังแค่ครึ่งเดียว
It's going to be extremely quiet.
แต่ไม่ว่าเทคโนโลยีจะดีแค่ไหน อุปสรรคอย่างหนึ่งของเที่ยวบินซูเปอร์โซนิกแบบพาณิชย์ก็คือเสียง การทำลายขีดจำกัดของเสียงโดยไม่ทำลายความสงบเบื้องล่างเป็นความท้าทายขั้นสุดยอด Airbus และ Boeing ต่างเชื่อว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาการเดินทางทางอากาศในศตวรรษที่ 21 ได้ A380 จะรับมือกับความต้องการโดยการนำคนจำนวนมากที่สุดขึ้นเครื่องบินพร้อมกัน Boeing 787 จะกระจายคนที่เดินทางโดยใช้การขนส่งที่ล้ำหน้า แต่ด้วยจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าภายใน 25 ปีข้างหน้า คงต้องมีการหาทางออกที่ก้าวหน้ายิ่งกว่านี้ ในไม่ช้าไม่นาน ทุกเส้นทางจะต้องการเครื่องบินขนาดเท่ากับ A380 เพื่อรับมือกับผู้คน ทุกสนามบินจะกลายเป็นฮับ ทางออกของปัญหายังคงเป็นความท้าทายสำหรับผู้สร้างเครื่องบินรุ่นใหม่หลังจากรุ่นนี้
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com